สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอย VIP นะครับ ประจำวัน อังคารที่ 18 นะครับ สำหรับฮานอย VIP เบิ้ลมา 2 รอบติดนะครับ นอเบิ้ล2รอบติด 2200 ใครชอบเล่นเบิ้ลช่วงนี้ สำหรับฮานอย VIP น่ารักน่าลุ้นครับ น่าสนใจน่าลองน่าตามนะครับ เมื่อวาน 00 วันนี้จะออกอะไร วันนี้เด่นสุดที่จับได้ชอบ 9 ครับน้องชอบ 9 เลขที่ผมจะวางถ้าถูกใจท่านตามนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ 9 อะไรดี 0949 59 79 89 09 49 59 79 89แล้วก็4554ครับผม มา4เข้าไปครับมา4เข้าไป46ครับผมประทานโทษ กลัวมันจะ10แต้มต่อเลย เพราะว่า00 10แต้มหรือ0แต้ม ถ้า19มานี่5นาก้าเลยเนี่ยครับแต่ชอบชุดนี้ครับเนาะก็อยากแตกตรงเอา4ไปมาตาเล่น3กลับ6กลับนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ 1 ทุ่มครึ่งมาลุ้นผลกันครับ